อาจารย์อธิบายเรื่องคิดบ้าหน่อย
คิตบะฮฺคือการสู่ขอหรือว่าการมั่นหมายก็คือการจองนี่แหละจองอะไรจองกับวาลีจองกับผู้ปกครองหรือว่าพ่อพ่อของฝ่ายหญิงว่าคนเนี้ยผมจองนะ
อืม
ก็คือไปสู่ขอให้เรียบร้อยแค่ไปสู่ขอกับวาลีของผู้หญิงแค่นั้น
อืม อืม
ว่าคนเนี้ยฉันต้องการที่จะแต่งงานด้วย
ครับแล้วในระหว่างคิดบ้านระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายถ้ามีไหมว่าถ้าสมมติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมามาสู่ขอหรือมามากับผู้หญิงที่มีการคิดบ้านแล้วได้ไหม
อ่า การสู่ขอซ้อนสู่ขอหนึ่งในข้อห้ามของการสู่ขอก็คือไม่อนุญาตที่จะให้ไปสู่ขอผู้หญิงที่มีผู้ชายคนอื่นมาขอไว้แล้ว
ใช่ใช่ อืมมาจองไว้แล้วไม่ได้
มาจองไว้แล้วไม่ได้
ห้ามซ้อนกัน
อันนี้วลีด้วยนะ
อืม
มีคนแรกมาสู่ขอก็ตกลงไปละอ่ายกลูกสาวคนนี้ให้แต่มีอีกคนนึงมารวยกว่าคนแรกเราว่าคนแรกวลีไปบอกยกเลิกคนแรกอันนี้ไม่ได้ฮาราม
เออฐานะดีกว่า อืมไม่ได้นะแล้วเดี๋ยวนี้แพร่หลายมากมันมีความเข้าใจผิดข้อหนึ่งอาจารย์คือการคิดบ้าเนี่ยมันไม่ได้หมายว่าผู้หญิงกับผู้ชายฮาลาลกันแล้วถูกต้องไหม
อ่าอย่างอย่าง
เออก็คือมันต้องผ่านการนิกาก่อนถูกต้องปะโอ้จัดงานคิดบ้าใหญ่โต
ผ่านกัน อ๋อ
โอ้โหแต่งตัวเหมือนงานแต่งอ่ะเหมือนนิกาแล้วอ่ะแล้วก็มาทำสุทำการคิดบ้ากันแล้วก็ปัญหาคือคุณยังไม่ได้ฮาลาลกันคุณเอาผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยที่จะแต่งงานกันเนี่ยมาสวมแหวนกันอาจารย์แหวนจองแล้วคุณเป็นอะไรกันน่ะคุณแต่งงานกันแล้วเหรอแต่คุณมาจัดคิดบ้าใหญ่โตให้เขามาจับมือสวมแหวนกันแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันเนี่ยแล้ววลีว่าไง
อ่าครับอ๋อ หรือว่าไง
ไปถ่ายรูปด้วยไงวลีก็ไปถ่ายรูปด้วยเลยตังฟิลลอนะซุบิลละ
เพราะคิตบะฮฺแค่การจองไม่ใช่ฮาลาลมุสลิมเราเนี่ยชอบเอาวัฒนธรรมของคนอื่นมา
นี่